สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองกันเช่นเคยนะคะ สวยดูดีพร้อมใช้งานมาพร้อมความประหยัดนะคะ น่าจัดสุดๆเลยค่ะทุกท่าน คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะ รถกระบะมือสองปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดานะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินค่ะ บวกกับ CNG โรงงานนะคะ รถสวยสภาพดีน็อตไม่ขยับนะคะ เดิมมากๆ ขายราคาเงินสดค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถบ้านเดิมแล้วผู้หญิงใช้นะคะ ดูแลรักษาสภาพอย่างดีค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะคะ รถสภาพใช้งานมาน้อยนะคะ เลขไมล์น้อยค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีเฉี่ยวชนนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ ภายในสะอาดเป็นเบาะหนังนะคะ หนังดำค่ะ แอร์เย็นภาษี หกห้า กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงปกติ ใช้งานได้ปกติและปรับข้างเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด อย่างดีค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดกำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ ชื่อเครื่องเดิมของเบนซินนะคะ แนะนำไปดูตัวรถก่อนได้ค่ะ รถอยู่ที่ตัวเมืองนครปฐมนะคะ อยู่ใกล้ๆกับขนส่งเลยค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมรถนะคะ ติดต่อหาผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะทางแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ